ไม่รู้ชื่ออะอุไรพร
หลังจากแยกไปฝึกกันมาสองปีรอเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าเราจะออกเดินทางเพื่อจะได้เป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เศร้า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  เอ็งบ้านไหนนี่
เป็นใครเนี่ย
ลูฟี่
กูลูฟี่
บอ no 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 ข้านี่ลูฟี่
กูเนี่ยลูฟี่ตัวจริงเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
มือนี่ค่อยสิเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย อามาซิเกโดซี
ไม่มั่วแล้วมึงมั่วแล้วไม่ใช่แล้วกูตัวจริงกูตัวจริง
no no
เนี่ยเห็นใบประกาศอะไรเรียกหาว่าพวกมึงตัวปลอม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะน้องพี่นี่คือลูฟี่ตัวจริง
มั่วไปหมดเลยลูฟี่เขาพูดปกติมึงอะไรเนี่ย
พี่ออกเรือมาเปรียบลูฟี่เป็นแค่ขอนไม้ โยให้รักเธอมากเพียงไหน
มันไม่ใช่เพลงนี้
ข้าจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
โอ้มั่วแล้วสำเนียงแปลกๆ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ตัวจริงอยู่นี่
นี่อยู่นี่ยืนอยู่ตรงนี้
ลูฟี่เป็นแค่ขอน
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้มั่วซั่วแล้วมันเบ่าวีหรือเปล่า
ลูฟี่
อีสเกโดทีเลโอ
สุมาเตอร์ครับห้านี่เป็นลูฟี่คิงเนี่ยบอแมนห้านี่ลูฟี่ตัวจริงเอามาซิเกโดซื้อแต่เจ้า ก็มาซิมาคือเจ้า
มั่วซั่วหมดแล้วมึงเห็นกูฆ่าหัวเยอะไงเห็นกูฆ่าหัวเยอะมึงก็อยากเป็นกูกันไง
ไม่โอ้โหคอยเป็นตัวจริง
ไม่ได้เลย
ดู keyword หาบอ
เอาเอาลองลองลอง
พูดได้
หาจะเป็นโจรสลัดฮือได้เลย
บอแมนบอแมน
อะไรของน้อง
มึงปลอมตัวมาความดังของกูไง
ครับ
อะไรกันเนี่ย
ไผ่นี่
ลูฟี่เจ้า
มันเนี่ยตัวตัวปลอมหมดเลยเนี่ยกูตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงผมไม่ได้ว่าตัวจริง
ทำไมอ่ะ
อีดากูนี่ลูฟี่
ลูฟี่ตุ้งติ้งจัง
อะไรอ่ะทำ
บอแมนบอแมนบอแมน
ลูฟี่เขาจะเป็นราชา
เอ้าฉันเป็นราชินีจนสลัดไม่ได้หรออยากมามั่วไอ้พวกนี้โอ้โหใครใครเลยคุยในใครเลยขี้ละคะนะโค
เฮ้ย
เฮ้ยผู้สาลูได้ด้วย
สาลูด้วย
ไม่นะไม่
ไม่แต่ลูฟี่ต้องมี keyword ของตัวเองนะ
คุณแม่คะ มีคนมาบอกว่าเป็นลูฟี่แล้วหนูเป็นใครอะคุณแม่
ถ้าเป็นกระเทยแล้วเหนื่อยขนาดนี้ได้ไม่
คุณแม่หลอกหนู
เหมือนจาตุรงค์เลย
เออเหมือนจาตุรงค์มาก
ไม้กินเผ็ดจ้าไม้กินเผ็ด
มี keyword หรือเปล่าลูฟี่เขาต้องมี keyword
ต้องมีนะ
keyword นะ
จะเป็นตัวจริง
สี่สิบปีที่ตัวฉันเป็นลูฟี่ ยังไม่เคยไปไหนฟรีๆเลยไม่จำไม่ได้จำจำแบบนี้ไม่ได้
ยังไม่เคยได้เจอกับความเสียว
สระอีมันจะเสียวไงล่ะมันลูฟี่นี่
น้องต้องมีพลังนะมีหมัดยางไม้ไหมมีหมัดยางไม้ไหม
อย่างยืดเนี่ย อย่างยืด
ลูฟี่คนใต้จัดอ่ะ
ตัวปลอมตัว
บอแมนบอแมนบอแมน
พวกมึงกับปลอมกันทุกคนมึงดูไอ้ เกียร์หนึ่งกึ้งเนี่ย เกียร์สองกองเสีย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้วมึงมั่วแล้ว
ฉันจะเป็นราชินีโจรสลัดให้ได้เลย
ไอ้น้องของพี่เนี่ยราชา
มีแต่ราชา
ให้ได้เลย
บอแม่นแล้วบอแม่นแล้วบอแม่น
กูตัวจริงกูตัวจริงเลย
บอแม่นบอแม่น
ฉันเป็นตัวจริง
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
ราชินีโจรสลัด
ไม่ไม่ไม่มั่ว
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้ได้แล้วเล่นโดนวัดขึ้นเนี่ยนะ
ประเทศไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมมาทุกภาคมีต่างประเทศด้วยเหรอ
เวียดนามสไตล์
เวียดนาม
ยิดรับมือเอา
นายพวกเราตัวจริงว่าเธอเป็นใครอ่ะ
เออ
กูตัวจริง
มี keyword หรือเปล่า keyword ทำได้เปล่า
เรารู้กันได้เขียนนั้นดับบี ถึงระดับถึงระดับ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรวะ
ขออีกรอบอะไรวะ
วันหมอวันหมอ
เงยนั่งเลยเงยนั่งเลย
ถึงกันนะถึง
ถึงระดับ สลับโยสลับโย
ไม่เคยได้ยินเลยไอตัวปลอมอย่ามาเสแสร้งนะมึงก็ปลอมพวกมึงก็ปลอม
แล้วไปแล้วไปแล้ว
กับปลอม
นี่ตัวจริงนี่
กูเนี่ยตัวจริง
ตัวจริง
อยากเอาคนที่กูเติมตอบแม่งเลย
เราถึงระดับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน
อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย
มั่วไปหมดเลยอะไรเนี่ย
ผมลูฟี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เสียงดีจังอะ
ผมอยากเห็นทุกคนชูมือครับ
แล้วเราก็ฟังก็ด้วย
ทุกคนลูฟี่ทุกคนพายพร้อมกันฮะ ลูฟี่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 เราจะเป็นราชาโจรสลัด
เราจะเป็นราชาโจรสลัด
ชูมือขึ้นมาทุกคนเอาชูมือชูมือขอบคุณครับ
โอ้รับหนาวดิ
กูอะตัวจริงสุดแล้วแต่ว่ามันมั่ว
จะตัดสินกันได้ไงอ่ะ
เออ
เอาถ้างั้นเปรียบเทียบการเป็นตัวจริงกันเลย
เออยังไง
เรามาวัดกันที่ตอบคำถามดีกว่า
โอ้โหในรายการที่พี่โอน่าเหรอ
ใช่โอฮาน่าและนี่คือโอฮาน่าบ้า
อุ้ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าต้องถ่ายบ้าทายอ่ะ
อุ้ยสนุกเลย
เฮ้ยถ้าเป็นกระเทยแล้วเมื่อยขนาดนี้อยากเป็นเลย
หลังดอกมันคืนนึง
อ้าววันนี้เรามาทายตัวละครในวันพีชจากเงา คือเห็นแค่เงาก็ต้องจำได้แล้วอ่ะ
สนุกนะสนุกถ้าเกิดใครได้คะแนนเยอะสุดเป็น
เป็นลูฟี่ตัวจริง
นี่ลูฟี่ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริง
ยังไงนะ
ชูมือ
ชูมือก็ไปนั่งเถอะวะ
ว่าแต่โต๊ะนั่งไทย
โอเคให้แอลอธิบายว่าเป็นยังไง
วันนี้นะคะเราจะมาทายเงาวันพีชกัน ก็คือเดี๋ยวหนูจะขึ้นภาพที่เป็นภาพเงาของตัวละครนั้นก็คือเป็นภาพสีดำเลยให้พี่ทายว่าเขาชื่ออะไร
อ่าแล้วมีนี่ไหมมีงูเกาไหม
งูเกาว่าเงากู
แล้วงูเกินอ่ะ
งูเกินก็เงินกู
อ่ะแล้วงูเขียว
ก็เหนียวกูเฮ้ยอะไรวะอะไรวะดิว
เหนียวกู
อยากต่อเฉย
อยากต่อ
โอเคพร้อมไหมคะวันนี้มีแค่สิบห้าข้อ
อ่า
ไม่แย่งกันตอบเลยนะ
อ่า
ยกมือนะครับ
ได้ครับ
พร้อมนะ
ฉันคือลูฟี่ตัวจริง
ห้าเนี่ยลูฟี่แน่นแม่นๆเนี่ย
อะไรอะอะไรอะไร
โคตรเหนียวปลอมเลย
สามสองหนึ่ง
โอ้โหใครครับ
ปิงปอง
ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่พี่เหรอ
โซโร
โซโรนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โห เอามือจับอะไรดีเอามือมือจับอะไรดี
เอามือจับเข่า
จับเข่า
โอเคจับเข่า
แม่งไม่ได้ป้องมันได้เร็วขนาดนี้ได้ไง
เข้าอยู่ดิ
แต่เขาบอกว่าโซโลนี่คือเท่มากแล้วก็ live action คือหล่อมาก
ใช่แล้วหล่อมาก
ตะบอลไหนรู้ไหมหลง
หลง ตะวันตะวันกูขอเพิ่มไหมเนี่ยมึงทำพ็อปให้หน่อยดิกดปุ่มใครไฟติดก่อนชนะ
เออ
ได้ไหม
แต่ว่าวงจรแล้วบอกด้วยนะว่าของใครปุ่มไหนอ่ะเกมโชว์เลย
เราทำได้
มันจะเป็นแบบว่าใครกดแล้วไฟติดก่อนคนที่เหลือมันจะไม่ติดไงกดไม่ทันไงเฮ้ยทำให้หน่อยดิ
ถ้าเกิดมีลูกค้าคนไหนอยากให้บ้านไทยเป็นอย่างนี้นะครับผม
ผมอยากให้มันตรงสินนะ
ของงบหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปผลิตมา หรือไม่เวทีทองคือใช้ทำทำยีมืออย่างเงี้ยไม่ไม่แต่เราเอาปุ่มอย่างนี้แล้วก็
เอาแบบกดนี่แหละ
โอเคประมาณนี้ถ้ามันจะง่ายแล้วก็ยาก
โอเค
พร้อมนะคะข้อต่อไป
จับเขาจับเขา
เอาเอามือขวาแล้วนะครับมือขวานะครับ
สามสองหนึ่ง ปล่อยทีไม่มีใครดูทันโอเคฮะพร้อมนะคะสามสองหนึ่งสบอน ซาโบนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ซาโบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตายแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังรู้ก็เห็นซูฟี่นั่งอีกคนหนึ่งที่ไม่มีซาโบแล้วว่า
อันเอส
เอสเปล่า
ไม่ใช่ไงแต่ก็มีไม่ซาโบไม่อยู่แล้ว
ตอนแรกเข้าใจเข้าใจว่าตายแต่จริงๆไม่ตาย
พวกมึงไม่เคยดูตอนที่ สี่พันหก
เขามีแค่พันกว่าตอน
ในข้อมูลระบุไว้ว่าเขาเป็นเสนาธิการแห่งคณะปฏิวัติผู้ปรารถนาอิสรภาพ
เป็นเบอร์เบอร์สองของคณะปฏิวัติใช่
เป็นลูกน้องพ่อลูฟี่
คณะปฏิวัติคืออะไร
ตรงข้ามกับทหารเรือ
คือรัฐบาลเนี่ย
ตรงข้าม
ข้ามกับรัฐบาล
ใช่แล้วเขามีเขามีผลปีศาจไหม
มี
กินผลเมรุเมรุของเอสไป
อ๋อ
เมละเมละ
เมละเมละ
เมรุเมรุ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดนะไม่รู้
เวลาเวลาตอนนี้เป็นพลังหมัดเพลิงแทนเอสแล้ว
เฮ้ยมันมอบพลังกันได้ด้วยเหรอ
พอมีคนตายปุ๊บผลก็จะเกิดมา
ผลจะกลับมาเกิดใหม่บนโลก
เพิ่งดูถึงตอนที่สิบสอง
ยาวถ้าสปอนตายนะไข่มันก็จะโผล่ขึ้นมา
ได้
อุ้ยให้มันจบๆที่มันไปเถอะไข่มันอ่ะ
ใครจะกินกูไม่กินอ่ะ
อ่านามิ
มึงไม่เคยดูมึงอยู่กับพ่อมึงเหรอ
นามินะคะเป็นคำตอบที่ผิด
เฮ้ยอันนี้กูไม่รู้เนี่ย
ไอ้กูจำชื่อไม่ได้แต่กูรู้ว่าเป็นใคร
พี่อู๊ดค่ะ
บิ๊กมัม
ไม่ไม่ใช่
บิ๊กมัมเราสามไง
บิ๊กมัมนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
คนที่อยู่กับเลลี่เหรอ
อันเนี้ยมันเป็น the movie เว้ยมันมันเป็นคนที่เป็นร้องเพลง
อ๋อลูกลูกสาวเหรอ
เมโลดี้
เมโลดี้ผิดค่ะ
อ๋อ
กูจำชื่อไม่ได้
ลูกน้องซาโบเหรอ
ผู้หญิงคนเนี้ยอยู่กับซาโบ
ตอบมั่วไปอิชิมะ
ผิดค่ะ
ก็บอกให้ตอบมั่วๆ
อะไร
โรดี้
ผิดค่ะ
เกือบโรตีเมื่อกี้
บอนนี่
เฮ้ยเฮ้ย
บอนนี่เหรอ
อาจจะใช่นะเว้ยเฮ้ยเราแล้วคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกคุมะใช่ป่ะ
บอนนี่นะคะผิดค่ะ
ใช่บอนนี่มันสีชมพูนี่ฮะ
บอนนี่ไอ้ลูกลูกสาวคุมะ
อ่าเมลดี้
เมลดี้นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะเฉลยนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อว่าโคอาล่า
ก็มันเนี่ยมันอยู่กับโคบี้
นี่เออนิดเดียวเอง
เฮ้ยอยู่กับซาโบ
แล้วใครอยู่ซาบอนนะ
ไอ้
ตายไปอันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าตายตายไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นคณะปฏิวัติเหมือนกัน
ในข้อมูลนะคะบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคณะปฏิวัติรับหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนคาราเต้มนุษย์เงือก
มีผลวิสารด้วยใช่ไหม
มีแต่เขายังไม่กินเขาเก็บไว้ในหน้าอกเขา
สองลูกใหญ่ๆ
สองลูกอะ
กำลังเลือกอยู่ว่าจะกินอะไรดี
อันนั้นมันน้อย
อ๋อนึกว่าเลือกอยู่ไอ้เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรนะ
เฮ้ย
อ่าแฟรงกี้
แฟรงกี้นะคะผิดค่ะไม่มี
โอ้ยสามสองหนึ่งวะ
ลูฟี่ลูฟี่ร่างที่
เฮ้ยเฮ้ยต้องพูดชื่อถูกนะ
เอาเอาเงาเข้ามาในตัว
ชื่อได้นะครับไม่ได้นะครับ
ซึ่งชื่อว่า
อ้าวมีชื่อด้วย
มี
มันก็คือลูฟี่ไง
ตอบว่าลูฟี่นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แค่นี้เลยตอบว่าเป็นตัวละครตัวไหน
ไม่ใช่ไนท์แมร์ลูฟี่เหรอ
เออมันไนท์แมร์เว้ย
ในข้อมูลเขาเขียนว่าโจรสลัดหมวกฟางผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งดี
แห่งดี
และดีคือตระกูล
ดีคือดีงัวขมๆอ่ะ
ดีไม่ใช่เกี่ยวกับร่างนี้หรอกอันนี้มันคือจริงของลูฟี่ปกติ
มองอะไร
ชอบชอบ
มองดีงัวกูเหรอ
เมื่อกี้ดี
ประเทศไทยก็มีตระกูลดีคนหนึ่งนะ
ใครวะ
ปรีปรีไงปรีดีปรีดีพนมอยู่
กูนึกว่าดีเจอราร์ด เฮ้ยอะไรใครใครได้
พี่มี
อ่าไอ้ใช่ปะวะเดี๋ยวนะคนที่ตายเพื่อทำปากการอเทียบกับไม่ได้
ค่ะพี่ดิว
ล็อบลุจิ
ล็อบลูกินะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะพี่ปกป้องค่ะ
โคราซอน
เออ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
มันตระกูล
ไม่ใช่เหรอ
จิโร่มาติเตะจิโร่มาติเตะ
ขอกันเลยขอกันเลย
เฮ้ยโร่มาติเตะใช่ปะวะ
อะไรอะไรเอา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 
อาจจะเป็นเซนโงคุ
ไม่ใช่
ขามันเดฟไปหน่อย
กูมั่วๆนะกูสั่น
ผู้สั่นนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ่ะคูบอลคูบอล
โดนก่อนเลย
ถ้ามึงไม่รู้จริงมึงลองตอบเซนโงคุให้กูหน่อยเซนโงคุ
ตอบเซนโงคุก็ได้
เซนโงคุ
เซนโงคุนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ชุนสุเกะนากามุระ
ชื่อไม่หนังโป๊ที่ไหนไม่ได้
นักบอลคนละเรื่อง
ผิดค่ะ
แม่งเหมือนเรื่องอินุยาชา
นะคะเขาคือโคบี้
โอ้ยมันใส่เสื้อ
โคบี้ตอนโต
โคบี้โอ้
โอ้ตอนโตด้วย
โคบี้
The star
เอ้ย
ใจ for you
อันนี้คืออะไร
อันนั้นโคเพ
โอ้โหแล้วร้องโคตรไม่ใช่เลย
ร้องก็ไม่ร้อง
แก้ให้ไม่ได้จริง
เขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยใจจริง โอ้โห
พี่มี
นิโคโรบิน
นิโคโรบินนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
จะตอบนิโคติโรเนี่ย
ร้องร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงอะไรนะ
ฉันชื่อบุษบา
ฉันชื่อบุษบา ลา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  ลาลาลา ลาลาชื่อบุษบา
เขาความสามารถพิเศษอะไรคะ
เอ่อมีมือ
เยอะ
อะไรวะผลแล้วว่าแบบแตกหน่อ
หลัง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 ฉันนิโคโรบิน
จริงเหรอจริงปะเนี่ย
เออหลังๆอัพแบบว่าแยกเท้าออกมาเป็นเท้าคนยักษ์แบบตอกส้นตุ้ม
แยกมาเป็นมือเอามือมารวมกันแล้วบิน
มันสามารถเอามือไปโผล่ที่ไหนก็ได้
แล้วไอ้ไอ้ตอนเท้าคนยักษ์โผล่มาเป็นแบบเหมือนเท้าผู้หญิงกันแล้วนั่งเงี้ยรอดูตรงเนี้ยมันไม่
เขามาแค่เท้า
แต่เขาไม่ได้กินผลปีศาจแต่เขา
กินผลปีศาจ
กินกิน
ไม่ทำไมผลปีศาจ
เยอะหลากหลายมากแม่งมีเป็นสายใช่ไหมสายโซออนสาย
พารามิเซีย
สายสี่
เออถ้าสายถ้ากลับไปจากสายสี่ก็มีอีเกีย
ไปบางนาทุย
ก็เป็นอะไรกันเนื้อ
เป็นแปลกอะทับตายด้วย
แล้วก็เหลือแค่คนเดียวแล้วที่สามารถอ่านโพนิกีฟ
ได้
โพนิกีฟได้
เขาเรียกอะไรอักษรเลยนะ
อักษรย่อ
โพนิกีฟอ่ะ
โพโพนิกรีฟ
อักษรอักษรโปรตุเกส
พูดตามขอบที่อะไรนะ
สปอนอ่านได้นะโพนิกีฟอ่ะ
งั้นอ่านฟังหน่อย
อ่านดิอ่านดิ
ไอ้แต่มันมันเงี้ยนะมัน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 นะเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวมันมันเดี๋ยวโป๊ะ
มึงเล่นซะไปต่อเลย
มึงจะส่งไปมาเริ่มไม่เหมือนคนไทยนะบอล
เฮ้ย
สปอนค่ะ
ชื่ออะไรวะ
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใหญ่มากใหญ่
คุณน่าสงสารเนี่ย
องค์หญิง
องค์หญิงเลยองค์หญิงเลย
ชื่ออะไรวะ
เอาสิเอาสิอ่า
ฮานะอะไรไม่รู้ว่ายุ่งว่าฮานะ
ฮานะนะคะผิดค่ะ
องค์หญิงชิราโฮชิ
ชิราโฮชินะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ก็ไม่เก่งตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใช่
ชิราโฮชิ
มีพลังนี่ด้วยแบบว่าเรียกเจ้า
จาสมุทร
เออ
จาสมุทรมา
แล้วเหมือนจะแบบว่าชอบลูฟี่ด้วยนะ
ใช่
วันนั้นเขาเรียกจาสมุทรปุ๊บหนังสือมา
เฮ้ย
ต่อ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 
เฮ้ยขอขอขอแก้หน่อยมันคืออะไรวะ
เจ้าสมุทรเจ้าสมุทรไง
อ๋อสมุดหนังสือเหรอ เออผ่าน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  ผ่านผ่านผ่านไม่เอาไม่เอา
โอ้ยยกไม่ทันไม่จับเข่ากันโกงกันหมด
แฟรงกี้
แฟรงกี้นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยไม่ใช่แฟรงก์เฟิร์ตเหรอวะ
เออไม่ตอบแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะสา
เออมันเป็นหุ่นยนต์จริงๆไหม
เป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์
แต่ว่าดัดแปลง
มันเกือบตายมา
ใครโดนใครโดนใครดัดแปลง
สบอนป่ะ
ตอนทำเข้าใหม่
ไอ้ไอ้นี่ไงแปลงมันไม่ตรงไงเลยดัด
โอ้ยดัดเปอะ ไอ้นี่มีคนดัดให้ไอ้ มันชื่ออะไรวะคนที่สร้างเรือให้โกโรเจอร์
ไอ้เซกเตอร์ไอ้
ไอ้ที่มันอยู่วอเตอร์เซเว่นนะนะ
วอเตอร์วอเตอร์
อ๋อคุณทอมคุณทอม
คุณทอมคุณทอม
สามสองหนึ่งเอาพี่อาร์มขี้โกงแล้ว
กูรู้กูรู้
รู้แล้วรู้แล้ว
กูรู้
รู้แล้วรอเลยรอเลย
บากี้
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ให้เขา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 ไปให้เขาไป
เฮ้ยตอนกูถูกกูไม่ได้ตีวะ
ก็ไม่ตีกันเอง
เออวะ
เออวะ
แหมบากี้ชอบชอบนี่อยู่แล้ว
ไอ้หนูไม่เข้าใจตอนที่หนูดูใช่ไหมคือแบบว่าเขามีโอกาสฆ่าบากี้ก็ได้แต่ทำไมเขาไม่ฆ่า
ลูฟี่ไม่เคยฆ่าใครเลย
ลูฟี่ไม่เคยฆ่าใครเลย
ต่อย
ไม่เคยไม่เคยมีใครตายเพราะลูฟี่
ต่อยให้ด้องอย่างเดียว
ด้องอย่างเดียว
แล้วอย่างเงี้ยศัตรูก็จะกลับมาทำร้ายเรื่อย
มันก็จะรู้ว่าแบบสู้ลูฟี่ไม่ได้แล้ว
ใช่
มีคนเดียวที่กลับมามึนสู้ก็รอบรุจิ
ใช่
ก็โดนต่อยทีเดียวหมดสติ
ฮะกูเห็นแล้วกูไปอย่างงี้ไม่ทันแล้วเหรอ
อยู่ในพังฮาศาสตร์
อ๋ออยู่ในพังฮาศาสตร์เหรอไอ้
ลูกน้องซีซ่า
เออใช่ซีโน่
ซีโน่นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ลูกน้องซีซ่าบอกซีโร่
ครับพี่บิ๊ก
คาโอรุมิโตมะคาโอรุมิโตมะ
นักบอลมาก
มึงไปจำชื่อญี่ปุ่นมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ไอ้พี่เขาไม่ดูอ่ะ
คาโอรุผิดนะ
ฮิราโนะโซกะระมาเละฮิรามัตะโมละโรโมโซโอเลตาตาโอเสราโมโต
อ๋อคนสวดปะเนี่ย
ไม่รู้ชื่ออุไรพรอุไรพร
ไม่นกนกไม่น้อยนะ
มันนกนก
ใหญ่
จำชื่อไม่ได้จริงขอโทษ
บาฮิโมะ
บาฮิโมะผิดครับ
โบฮิเมะ
โบฮิเมะ
แค่ปวด
บาฮิโมะกับโบฮิเมะ
ผิดครับ
ฮินะดันซิเกซามอสึ
ผิดครับเฉลยนะคะเขามีชื่อว่าโมเน่
ตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรมีพลังผลปีศาจหรือว่าอะไร
โดนซีซ่าดัดแปลง
หรือว่ามนุษย์ดัดแปลงเฉย
กินผลหิมะเข้าไปพี่
แล้วทำไมถึงเป็นขาเป็นนกไปเลย
ซีซ่าดัดแปลง
อ๋อผลอะไรนะสมายด้วย
อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ใช่มันโดนอันนั้นอันเมืองนั้นมันโดนอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องเสกให้ทุกคนขำอ่ะ
ไม่นะมันเป็นผลปีศาจที่มันสร้างขึ้นมาเองใช่ไม่เหรอปะต่อ
พี่วูดดี้ค่ะ
ไม่รู้เลยนี่ไม่รู้เลย
ไอ้ชิงอ่ะฟูจิโทระฟูจิโทระ
ฟูจิโทระเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ใช่
ครับพี่ปกป้อง
ครอกโคได
ครอกโคได
ไม่ใช่
ผิดค่ะ
คิซารุ
คิซารุนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มันต้องสักคนเหรอวะ
โคตรเกลียดเลยไอ้เนี่ย
ทำไม
เกลียดมากมันเป็นตัวละครที่กูเกลียดที่สุดในเรื่อง
ล่าสุดโดนลูฟี่จับด้วยมือเดียว
ใช่จับเปี้ยง
นามสกุลแม่งเท่อะไรบอสซาลิโน
นี่เอาตั้งนี่
พงศธรพงศธรบอสซาลิโน เออจริงๆกูก็ไม่ชอบที่สุดแล้วเป็นพลังแสงไง
ใช่
มันเคยมี spoil เอ้ยเคยมีคนบอกว่าไอ้พวกเรือเอกเนี่ยบอกมันว่ามันใช้พลังมากเกินไปพึ่งพลังตัวเองมากเกินไปอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็แพ้
แล้วถ้าไม่พึ่งพลังตัวเองไปพึ่งพลังใครวะทีเนี้ย
อ้าวพลังสบอนไง
เฮียอะไรเนี่ยหมดลงสบอนหมด
ตอบไม่ทันแล้ว
อ่าโลโซ
โลโซ
โถ่เอ้ย
โลโซผิดครับ
โดน
โกโรเจอร์
โกโรเจอร์นะคะถูกต้อง
มึงเล่นเป็นโรเจอร์นิดเดียวเองไปโลโซ
เฮ้ยโลแม่งโลมาแล้ว
โลมาแล้วคิดว่าถูกแน่
นี่คือตัวต้นเรื่อง
ใช่อันนี้เป็นตัวที่เก่งที่สุด
คือราชาโจรสลัด
ที่คนหลายคนสงสัยไอ้เข้าใจผิดนะไอ้ตรงหน้าของโรเจอร์ไม่ใช่หนวดนะมันคือมันคือขนจมูกของมันนะ จริง
จริงปะเนี่ย
อาจารย์โอดะเป็นคนบอกเองเลยว่าเนี่ยมันคือขนจมูกของโรเจอร์ไม่ใช่หนวด
ขนจมูกยาวขนาดนั้นเลย
ใช่
หมดการราชาโจรสลัด
หมดการความเท่ที่กูคิดไว้
ราชาโจรสลัดกู
แสดงว่าตะวันก็มีสิทธิ์เป็นอย่างนี้ได้
นี่หรือว่าที่เห็นอยู่ไม่ใช่หนวดมัน
หนวดหนวด
หรือว่าพี่ชายจะเป็นราชาโจรสลัด
เป็นได้แค่ราชาชูรสนะมึงอะ
พี่จะบอล
ใครวะเดี๋ยวก่อน
มันไม่เป็นไร
อันนี้ยัง
ยังยังยัง
อ่านามิ
นามินะคะถูกต้อง
อ้าว พูดยินเบี้ยว
น่ารักมากเลยนะได้ดูป่ะ
ดู
ตัวละครหลักขึ้นมาดู
เอาบทนี้บทบทเดี๋ยวก่อนตอนที่เขาแทงเนี่ยที่เขาแทงเดี๋ยวกูไปโลฟี่ให้
มันชื่ออะไรนะไอตัว
อาลอง
อาลอง
อาลอง อาลอง
ทำทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะ
เอาหมวกสวมหัวสิ
ก็ให้เขาพูดก่อนดิเพราะว่าแกไม่เข้าใจหรอกเปล่า
พูดพูดมาเองสิว่าอยากไปด้วยอยากอยู่อะไรเงี้ย
ช่วยด้วยลูฟี่
อยู่แล้ว
แล้วลูกพี่ฝั่งแดง
เฮ้ยเฮ้ย
สบอล
กูรู้กูรู้
อ๋อกูรู้รู้คือกูรู้คนกินกูรู้
อ่ะไม่ตอบนับถอยหลังเปล่า
นับดิร้อยห้าสิบเก้าเก้าสิบแปด
โอ้ยจำชื่อไม่ได้ว่ะกูเองกูเอง
ค่ะพี่มิน
เฮลเมปโป
เฮลเมโป้
เออ
ถูกต้อง
เกินโคบี้
เฮ้ยเท่ว่ะตัวนี้
ไอ้บิ๊ก
กากทิ้งตัวนี้
เท่ตัวนี้บิ๊กบิ๊กบิ๊กกากกากทิ้งกากทิ้ง
กากเลยอ่ะ
ข้อมูลเขาบอกว่าเป็นเด็กขี้โอฮะเก่งกับหมากล้ากับผี
เท่ไหมล่ะ
กดขี่ทหารในบังคับบัญชาลูกชายของมอร์แกนมือขวาผู้พันเผด็จการแห่งกองทัพเรือ
โดนโดนโซโลตัดผม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าใช่เอ้ยตัวนี้แหละแต่ว่าในร่างโตแต่ตอนโตเขาดีแล้ว
ใช่แล้วเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกับไอ้
โคบี้
โคบี้แล้วก็เคยกอดกันด้วย
ข้อต่อไปข้อที่สิบห้าแล้ว
ตายแล้ว
แต่จริงๆยังไม่มียังไม่ใช่ข้อสุดท้ายมีข้อแถมด้วย
โอเค
พร้อมนะข้อต่อไปสามสองหนึ่ง
โอ้ย
กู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 
พี่อู๊ดค่ะ
กูกูกู
ข้างหลังบอกพี่อู๊ด
โดฟรามิงโก
เดฟามิงโกนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โดฟรามิงโก
โดฟามิงโกก็ผิดค่ะ
ดองกิโฮเต้โดฟามิงโกนะไอ้แค่นี้ต้อง
น้องมันเหรอ
เออ
น้องมัน
แต่งตัวเหมือนกัน
โกลังซอนนั่นนะอ๋ออ่า
เฮ้ยไคโดไคโดเปล่า
เออว่ะไคโด
ไคโดนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เซาโล
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นึกว่าเซาโล
โคลาซอน
โคลาซอนนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
แล้ว
สังงั้นน่ะ
ถ้าไม่ใช่โคลาซอนกูจะตอบชิคกี้แล้วเนี่ย
เออเหมือนกันเลย
เขาบอกว่าเป็นน้องชายแท้ๆของโดฟามิงโก
คนที่ช่วยรอใช่ไหม
เอาผลปีศาจให้รอ
จริงๆมันรักพี่น้องมากเลยนะ
มันเป็นมันแอบเป็นตำรวจเอ้ยแอบเป็นทหารเรือ
แล้วรอนี่มีเพลงด้วยนะ
เพลงอะไรวะ
ระหว่างที่รอเขา
คนละร้อย
ยังมีอีกหนึ่งข้อนะ
เฮ้ยแถมเว้ย
พร้อมนะฮะข้อสุดท้ายสามสองหนึ่ง
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มนัสวีเที่ยงธรรม
ชัดเลย
มนัสวีเที่ยงธรรมไอ้ตัวเนี่ย เพราะว่ามันมันจะไม่เหมือนตัวละครตัวอื่น ข้อขามจะสั้นเดียว
กินผลอะไรมา
เขาวาดผิดหรือเปล่า
ผลอะไรนะผลอะไรนะ
อะไรวะ
ผลเตี้ยเตี้ย
เออผลเตี้ยเตี้ย
มังกี้ดีลูเตี้ย
เอมนัสวีเที่ยงธรรมท่าหรือว่าอาโบฮาน่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
กูเป็นคนถามหารูปนี้อยู่
อันนี้พูดได้คะแนนนะคะแล้วก็มีข้อมูลด้วยข้อมูลเขาบอกว่าเป็นชายโสดหัวเรือโอฮาน่า
โอ้ยชายโสดไว้
มีมีข้อมูลด้วย
ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเป็นหัวเรือที่โสดวงเล็บไม่รู้สุดไหมก็คือโสดไม่สุดหรือเปล่าเนี่ยคนเดียวในกลุ่มเรือโอฮาน่า
โสดแต่ว่าล่าสุดแท็กไอจีผู้หญิงแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ครับผมก็เริ่มเป็นเอ่อ
ตอบอะไรดี
มาสรุปคะแนนกันดีกว่าหมดไปแล้วสิบห้าข้อนะจ๊ะมีลงโทษด้วยนะใครได้คะแนนน้อยสุดนะครับผมที่ก็คือไม่ใช่ลูฟี่ตัวจริงต้องโดนเพื่อนยืด
อ๋อ
งั้นวันนี้จะประกาศจากคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก่อน
โอเค
อ่า
เยอะที่สุดนะคะวันนี้ทำไปได้ห้าคะแนน
เฮ้ยห้าคะแนนเลยเหรอ
ราชาโจรสลัดตัวจริงก็คือพี่สบาย
แม่งยกมือเร็วอีก
รองลงมานะคะเป็นพี่มีนนะคะได้ไปสามคะแนน
โอ้โหดีเขาตัวจริงเหมือนกันเขารู้ตัวยากเลยนะแบบว่าชื่อยากๆอ่ะ
ใช่
ต่อมานะคะเป็นพี่ปกป้องสองคะแนน
รู้รู้แต่ไม่อวดรู้เยอะแต่ไม่อวด
ผมจะบอกว่าสปอนที่อวดว่างั้น
ใช่
และสามคนนะคะที่ได้หนึ่งคะแนนก็มีพี่อู๊ดพี่ดิวพี่อาร์มคนที่โดนทำโทษก็คือพี่บิกกี้
แม่งเป็นคนเดียวในโลกใบนี้มั้งที่ไม่ดูวันพีช
ใช่
ทำไมไม่ดูวันพีช
ก็ไม่ดูอ่ะ ไม่รู้
จะจะจะดูไหมจะลอง
เคยเคยลองดูตอนอยู่บนเรือ มีโซโล มีลูฟี่ มีอุซปมั้งแล้วดูแค่แค่เนี้ยแล้วก็เลิก
ภาคแรก
ยังไม่ไปถึงไหนเลยทิศ
แล้วจะเห็นฉากที่โซโลจูบกับเอ่อลูฟี่อ่ะ
มีด้วยวะ
มึงดูวันพีชเกย์เหรอ
มึงก็ไปหลอกมัน เจอมนต์รักนักดาบเขาให้
แสดงว่าบิ๊กโดนโทษนะจ๊ะบิ๊กมานั่งตรงนี้
โดนยืด
โดนยืดนะครับ เพราะว่าหลอกลวงประชาชนเป็นลูฟี่พี่ตูน
เออ
อ่ะยืดกันจับแขนคนละข้าง
โอ้ยโหดเกิน
หนึ่งสองสามยืด
ยืดยืด
โอ้ยสบายเลยสบายเลยสบาย
เฮ้ยกูอยากโดนอ่ะกูอยากโดนอย่างนี้อ่ะ
ตะวันยืดยืดตรงกลางให้น้องหน่อย
ยืดตรงกลางให้น้อง
โอ้ยแล้วมันจับจริงด้วย จับยืดจริงด้วย จับหยุ่มอ่ะ
มีแค่นี้เหรอ
มันหยุ่มจริงอ่ะ
เหมือนจะกินขนมจีน
จับหยิบไปเจ็บจับเปล่า
เอาโอเคอยากให้เรามาทายแล้ววันนี้อีกนะครับผมมีอีกหลายๆหลากหลายเออวิธีการทายเลย ย้อนเวลามังแหละเงาอย่างนี้มังแหละโจทย์มันแหละมีเยอะนะครับผมถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้เม้นบอกกันนะครับผมหรือว่าเบื่อแล้วก็เม้นบอกกันนะครับผมเราก็จะไม่อ่านของท่านหรอกเราก็ เรื่องอ่านอันอื่นดีๆรายการนี้เป็นรายการที่ดีนะชิงและชิงรางวัลแล้วนะรายการเนี้ยโอ้หน้าบ้าทายชิงรางวัล
ก็แบบกด skip ไปข้ามไป
อุ้ยแล้วเขามีคนคอมเมนต์รวมคะแนนให้เราตั้งแต่ที่เราเล่นมาแต่ อี พี หนึ่ง
ปีนี้ต้องเป็นรางวัลของโอน่า The Best of Condom
เฮ้ย
คอนเทนต์
ถูกย่างเหรอ
งั้นต้องมึงแล้วแหละกันด้อมตอนเนี้ย
ปิดคลิปหน่อยครับ
อ่าผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอฮาน่าด้วยนะ เออ แล้วก็เสื้อสวยมีในโอฮาน่าช็อปแล้วก็โอฮาน่าก๊อปปี้ใน TikTok ครับผมเข้าไปกดไลค์กันได้ แล้วก็จักรวาลโอฮาน่าอีกมากมายเลย ตุ้มตั้มสำหรับวันนี้ก็สำหรับละสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ เคยอมของบิ๊กไหม อมฟ้า
มันไม่น่าไม่ยากยากเท่าไหร่มันสปอนจะหยิบอย่างนี้เลย
เป็นวุ้นเลยเมื่อกี้
เหลวเหลว เหลวอยู่
แล้วมันเหลวเลยเหรอ
เหมือนเนี่ยเหมือนวุ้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 นโอ้ยวุ้นติดอ่างเฮ้ย เล่นมุกติดอ่างโคตรเบื่อเลย